ค่ะคุณผู้ชมที่รักทุกท่านคะ ก่อนเบรกนะคะคุณยุ้ยได้เล่าให้พวกเราฟังนะคะถึง โคคิวเทนสามารถช่วยผู้ที่มีความดันโลหิตสูงผู้ที่มีหัวใจโตได้นะคะคุณยุ้ยคะอายุของคนเราเนี่ย มันเกี่ยวข้องไหมคะว่าถ้าเราอายุมากขึ้นมันจะทำให้หัวใจเราเนี่ยทำงานได้ ลดความสามารถลงคืออ่อนแอลงไปเรียกหัวใจอ่อนแอค่ะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคะดร.ยุ้ยคะ
จริงๆแล้วถ้าในเรื่องของจิตใจกับหัวใจค่ะร่างกายกับจิตใจของมนุษย์เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกันโดยที่จิตเป็นตัวคุมกายอีกทีหนึ่งค่ะ
ก็จิตเราเนี่ยจะเป็นผู้ที่ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลยนะคะอย่างตอนที่พี่เล่นหนังเล่นละครเนี่ยนะคะถ้าพลาดพลั้งไปมีอาการเจ็บสมมติหกล้มไปหรือว่าเรือบีบเท้าหรืออะไรปุ๊บเนี่ยเราเองเราจะไม่เราไม่มาสนใจความเจ็บนะคะเพราะว่าเรามีความรับผิดชอบเราจะกระเด้งขึ้นมาแล้วก็เล่นต่อได้อะไรได้จนกระทั่งพอจบคัด
ค่อยมาเจ็บ้
โอ ยเจ็บ
เพิ่งเพิ่งเพิ่งได้เจ็บนะ
เจ็บปางตายต้องจะแทบจะตามหมอหายามาใส่แต่ถ้ากำลังทำงานอยู่ทำได้เนี่ยค่ะเราเอาจิตใจขึ้นมาทำอย่างนั้นนะคะทีนี้ในผู้สูงอายุเนี่ย อยากให้ดร.อธิบายเพิ่มเติมถึงปรากฏการณ์ของจิตกับกายอย่างเงี้ยเพิ่มเติมอีกหน่อยนะคะ
ดร.เซนตราค่ะบอกว่าจากประสบการณ์การรักษาโรคหัวใจของท่านท่านพบว่าหัวใจของคนที่อายุเกินเจ็ดสิบปีขึ้นไปค่ะจะมีความบอบบอบบางค่ะกว่าคนที่อายุต่ำกว่าเจ็ดสิบมากโดยที่อัตราการเสียชีวิตจากโรคหัวใจของคนที่อายุเกินเจ็ดสิบจะสูงกว่าคนที่อายุน้อยกว่าเจ็ดสิบปีประมาณสามเท่า
โอ้อย่างนี้ก็ต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ของเราให้ดีนะคะญาติผู้ใหญ่ถ้าอายุเกินเจ็ดสิบปีขึ้นไปแล้วเนี่ยก็ต้องคอยระวังดูแลหัวใจท่านให้ดีนะคะเพราะว่าหลายๆท่านนะคะก็กำลังจะเข้าวัยเจ็ดสิบกันแล้วนะคะวันหนึ่ง จะหลีกเลี่ยงก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้วันหนึ่งเราก็ต้องเจ็ดสิบนะคะก็ต้องเจ็ดสิบดังนั้นเรามาทำให้หัวใจของเราแข็งแรงกันดีกว่าค่ะสาเหตุที่คนอายุเจ็ดสิบปีมีโอกาสหัวใจวายมากกว่าคนที่อายุน้อยเนี่ยถามดร.ยุ้ยกันดีกว่าค่ะว่ามันด้วยสาเหตุอะไรคะ
สาเหตุหนึ่งก็คือเอ่อ
เสื่อมเหรอคะ
สาเหตุหนึ่งเลยนะหัวใจขาดเลือดขาดออกซิเจนค่ะ
หัวใจขาดออกซิเจน
ใช่ได้หัวใจขาดออกซิเจนก็คือได้ออกซิเจนไม่เพียงพอขาดพลังงานที่สำคัญค่ะเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะยุ้ยอ่านแล้วยุ้ยชอบมากก็คือ นายแพทย์เซนาตราบันทึกว่าคนสูงอายุจะมีความเครียดมากกว่า มีความน้อยอกน้อยใจมากกว่า มีความวิตกกังวลมากกว่า และมีโอกาสเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ มากกว่าคนในวัยหนุ่มสาว และปัจจัยเหล่านี้แหละที่นำไปสู่ภาวะหัวใจล้มเหลวในผู้สูงอายุ และนายแพทย์เซนาตราเชื่อว่าค่ะ ปัจจัยหลักคือการขาดโคคิวเทน ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจขาดพลังงาน จนนำไปสู่โรคหัวใจในที่สุด แล้วเวลาเราเจาะเลือดเนี่ยเราจะพบว่าระดับโคคิวเทนในเลือดก็ลดลงด้วย
ค่ะ โคคิวเทนในเลือดลดลง แสดงว่าพอเราอายุมากขึ้น ระดับโคคิวเทนในเลือดของเราจะลดลงอย่างนั้นเหรอคะดรคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ มันก็เป็นเพราะอายุมากมันก็เสื่อมมันก็ทำงานน้อยลง อะไรที่เคยสร้างได้มันก็ลดลงไปหมดแบบนั้นนะคะ ซึ่งมันสวนทางกับความต้องการของร่างกายเรายังอยากทำนู่นอยากทำนี่ เพราะฉะนั้นเราเอ่อจะดูแลตัวเองยังไงคะที่มันเป็นทางลัดแล้วก็ดีที่สุดนะคะดรคะ
ก็เดี๋ยวยุ้ยต้องเอาเขาเรียกว่านะความเป็นจริงที่เราพบในโลกวิทยาศาสตร์ให้ฟังก่อนว่าระดับโคคิวเทนในอวัยวะต่างๆของเราเนี่ยตอนแรกอ่ะมันจะเพิ่มค่ะจากแรกเกิดไปจนถึงอายุ ยี่สิบอ่ะมันจะเพิ่มขึ้น สามถึงห้า เท่า จากนั้นเนี่ยจะคงที่ตอนอายุ ยี่สิบ แต่ถ้าเราแบบสุขภาพไม่ดีเนี่ยมันก็จะตกตั้งแต่อายุ ยี่สิบ เลย แต่ถ้าสุขภาพปกติอ่ะตอนอายุ ยี่สิบอ่ะมันจะคงที่ค่ะ แต่พอเราอายุ สี่สิบ ปีอ่ะพี่เปิ้ล
ค่ะ
ไม่ว่าเราจะสุขภาพดีหรือไม่ดีค่ะโคคิวเทนจะค่อยๆลดระดับลง ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยใช้ตัวเลข สี่สิบ เป็นตัวประกาศว่าโคคิวเทนเป็นสารอาหารที่จำเป็นต้องกินค่ะ หลังจากอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป แต่ยุ้ยอยากให้ลูกชายกินตั้งแต่เขาอายุ สิบแปดอะค่ะ พอหลังอายุ แปดสิบอะค่ะ ระดับโคคิวเทนในร่างกายจะตกควบเลย แต่ว่าการตกของโคคิวเทนในแต่ละอวัยวะมันตกไม่เท่ากัน
โอ้ฟังแล้วใจหายเลยนะคะตกฮวบเลย ก็เข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมดรยุ้ยถึง นำเรื่องโคคิวเทนมาพูดกันหลายตอน แล้วก็ย้ำความสำคัญในการป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด ทีนี้อยากฟังเรื่องฮวบ แปดสิบเนี่ยค่ะ แปดสิบ แล้วฮวบเนี่ยต่อค่ะคุณยุ้ย
ค่ะ คือที่บอกว่ามันตกแต่ละอวัยวะอวัยวะไม่เท่ากัน ก็คือหลัง แปดสิบ ที่ตกฮวบก็คือหัวใจตกก่อนค่ะ แต่สมองไม่ตก ยังไม่ตกนะ เพราะฉะนั้นในืช่วงอายุ
อ ม
แปดสิบถึงเก้าสิบ เนี่ย โคคิวเทนในสมองยังคงที่ค่ะ เรายังสามารถใช้สมองได้ตามปกติ เราอยากเดินไปนั่นอยากเดินไปนี่ แต่หัวใจมันไม่ไปกับเราไง พูดง่ายๆก็คือพลังงานในเซลล์สมองยังไม่ลดลงค่ะ แต่หัวใจอะไปก่อนแล้ว ถ้าไม่ได้กินโคคิวเทนเสริม คือจริงๆเราต้องเสริมมาตั้งแต่ สี่สิบ แหละ และอย่างที่ญี่ปุ่นบอกอะค่ะ ตั้งแต่ สี่สิบอะกินไปเลย แต่พอหลัง เก้าสิบ เนี่ยในสมองตกฮวบเลย
อ๋อค่ะงานวิจัยที่รับประทานเสริมในผู้สูงอายุนะคะมีบ้างไหมคะ
มีค่ะ เอาเป็นงานวิจัยที่ทำโดยนักวิทยาศาสตร์ชาวออสเตรเลียค่ะ งานวิจัยชิ้นนี้แสดงให้เห็นว่ายิ่งหัวใจเราอายุมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย ยิ่งต้องการโคคิวเทนมาก มีการทดลองให้โคคิวเทนในผู้สูงอายุ พบว่ากลุ่มที่ได้รับประทานโคคิวเทนค่ะ ประสิทธิภาพการทำงานของหัวใจเพิ่มขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้กิน
ค่ะก็อันนี้ก็ย้ำนะคะว่าเป็นความจำเป็นนะคะโคคิวเทนจำเป็นทุกช่วงอายุเลยค่ะยิ่งอายุมากขึ้นก็ยิ่งควรใส่ใจสนใจที่จะเสริมแล้วก็กินเข้าไปเพื่อดูแลหัวใจนะคะเพราะว่าไม่ใช่เฉพาะหัวใจมันยังดูแลไปถึงสมองนะคะ
ทุกอวัยวะเลยต้องการโคคิวเทนใช่
เอาทุกอวัยวะ ต้องการโคคิวเทนค่ะก็ของเราที่ขอโชว์อีกทีนะคะของเราผสมในน้ำมันรำข้าว
เรามีอีกสูตรหนึ่ง
ค่ะ
สำหรับคีโตด้วยนะ
ค่ะเราเรามีหลายสูตรมากแต่ว่าอันที่เรามาแนะนำกันในวันนี้นะคะเราผสมเป็นโคคิวเทนที่ผสมในน้ำมันรำข้าวค่ะ
มีสองสูตร รำข้าวและมีอีกอันหนึ่งสำหรับคีโตคือน้ำมันมะพร้าว
แล้วมีอีกอันนึงค่ะ มีอีกอันนึงอันนี้ค่ะต้องโชว์คู่เพราะว่าเราบอกแล้วเรามีหลายสูตรค่ะอันนี้เป็นสูตรที่เป็นโคคิวเทนผสมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
ค่ะ
ค่ะตัวนี้นะคะ ก็ช่วย ช่วยคนที่ทำ ketogenic diet ได้ด้วยค่ะเหมาะกับคนที่ต้องการที่จะเข้าโปรแกรมลดน้ำหนักแบบ ketogenic diet ค่ะเพราะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ย จะช่วยให้ร่างกายเข้าสู่กระบวนการเผาไขมัน เป็นให้เป็นแหล่งพลังงานได้เร็วขึ้นค่ะหากคุณผู้ชมสนใจเรื่องที่เราพูดคุยกันสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะที่ ไลน์ at Top Shopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะกลับมาพบกับเราได้ใหม่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีแบบนี้ที่ เจ เค เอ็น สิบแปด Top News ด้วยความรักและห่วงใยจากเรา Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top
ขอให้แข็งแรงและมีความสุขทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ